สนับสนุนโดย กรุงเทพประกันชีวิต ชีวิตที่มีความสุขมากกว่า
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Stop Loss นะคะ ช่วงนี้กำหนดกลยุทธ์การลงทุนในวันพรุ่งนี้กันต่อนะคะ ช่วงนี้นาทีนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดทำการซื้อขายแล้วนะคะ ดัชนีทรงตัวที่ระดับ 1,460.92 จุดนะคะ ติดลบลงไป 7.78 จุดนะคะ มูลค่าการซื้อขายปิดในวันนี้ค่ะ 35,983 ล้านบาทนะคะ จุดต่ำสุด 1,453.09 จุดนะคะ ภาพของการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในวันพรุ่งนี้นะคะ จากอีกหนึ่งมุมมองของอีกบริษัทหลักทรัพย์นะคะ นั่นก็คือบริษัทหลักทรัพย์ไอร่า การกำหนดกลยุทธ์การลงทุนจะลงทุนยังไงดี ช่วงนี้เราจะไปพูดคุยกันนะคะ กับกรรมการผู้จัดการสายงาน QIQP จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่า เราอยู่ในสายกับคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์ค่ะ คุณนิพนธ์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณธนวันครับ
ค่ะ คุณนิพนธ์คะดัชนีหุ้นไทยวันนี้ปิดสีแดงเหมือนเสื้อดิฉันเลยนะคะ
ครับ ก็ปิด
ดูภาพค่ะดัชนีเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ที่แนวรับพอดีนะ
ค่ะ
พรุ่งนี้ก็จะต้อง ห้ามปิดต่ำกว่านะครับพรุ่งนี้ก็จะต้องเลือกทางนะครับ
ค่ะ
เลือกทางขึ้นหรือเลือกทางลงนะฮะก็คิดว่าน่าจะเลือกทางขึ้นนะครับ ถ้าลงก็อย่าให้ต่ำกว่า 1,445 อะไรทำนองนี้นะครับ
ค่ะ
ตลาดยังไม่มีสัญญาณอะไรที่ว่าจะลงแรงนะฮะ
ค่ะ ยังดูแล้วยังไม่น่าจะมีปัจจัยอะไรมากดดัน หรือว่าเซนติเมนต์การขายของกลุ่มไหนที่อาจจะมากดดันให้หลุด 1,445 จุดได้ใช่ไหมคะ
ก็วันนี้ก็รับไปแล้วใช่ไหมครับเรื่องที่ยุโรปแอนตี้เราใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ก็รับไป7จุด
ค่ะ
ซึ่งเขาก็ไม่มีหุ้นนะแต่ถ้าเป็นช่วงที่เขายังไม่ได้ขายหุ้น200,000 ล้านออกไปนะครับอันนี้วันนี้น่าจะโดนหนักนะฮะอันนี้มันก็บอกเลยว่า
ค่ะ
เขาไม่มีหุ้นที่จะขายนะครับ
อืม
เว้นแต่เขาไปยืมหุ้นมาขายนะฮะ
ค่ะ
มันก็คง เป็นลักษณะแบบนี้คราวนี้ถ้าจะขึ้นนะครับ หุ้นขนาดใหญ่มันก็คงจะขึ้นลำบากเพราะว่า
ค่ะ
มันก็ที่ว่าเขาไม่มีหุ้นไม่ถึงว่าหุ้นระยะสั้นเนี่ยเขาไม่มีนะครับแต่หุ้นระยะยาวเนี่ยเขามีอยู่อีก 32% ของ market cap เรานะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ยังขายได้อยู่นะครับแต่พวก long term ก็คงไม่ขายนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ ลองเทอมไม่น่าจะขายนะคะแต่ว่า
เขาคงไม่ขายนะฮะ
ในระยะสั้นเองอาจจะดูเหมือนมี แรงขายบ้างเล็กน้อยยืมหุ้นมาขายแบบนั้นนะซึ่งก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุน
ครับ คือใน pattern ของหุ้นเนี่ยนะน่าจะขึ้นอีกหนึ่งระลอกนะฮะ
ค่ะ
เพื่อที่จะปรับฐานใหญ่นะครับ
ค่ะ
คือต้องขึ้นไปให้ถึงเหนือ 1,484 หรือ 1,520 นะครับ
ค่ะ
ถ้าดูตามพื้นฐานของเรานะครับ
ค่ะ
ก็น่าจะขึ้นไปให้ถึงตรงนั้นให้ได้นะครับ
ค่ะ
ถ้าขึ้นไม่ได้เนี่ยมันจะมีนัยยะค่อนข้างสำคัญนะฮะ
ค่ะ
ว่าที่ขึ้นมาจาก 1,200 เนี่ยมันเหมือนกับมันยังไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแนวโน้มได้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเราดูว่า มันเปลี่ยนโน้มไม่ได้เนี่ย มันก็ไม่น่าจะคาดได้ว่าปีหน้าเราจะมี GDP โต 4-5% ถูกไหมครับ คือหุ้นเนี่ยมันจะเล่นไปรับ
ค่ะ
GDP นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็น่าจะขึ้นไปตรงนั้นได้นะครับ
ค่ะ
แต่การขึ้นไปถึง 1,400 1,520 หรือ 1,550 เนี่ย ไปถึงตรงนั้น PE มันจะสูงมากถูกไหมครับ ในขณะที่กำไรมันยังไม่ได้โตตามใช่ไหมครับ มันก็อาจจะมีการปรับฐานนี่จะพูดในแง่ของทางพื้นฐานนะครับ
ค่ะ อืม
แต่พูดถึงทางเทคนิคก็คือว่าในทางเทคนิคก็คือว่าตลาดหุ้นจะต้องไปทำเขาเรียกว่า neckline ทางด้านขวา
ที่ระดับไหนคะ
นะครับ ระดับขวาที่ให้ได้อย่างต่ำคืออย่างต่ำคือต้องปิดสูงกว่า 1,520 นะครับ
ค่ะ
1,513 นะครับ ต้องปิดสูงกว่า
ค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือลุ้นกันในแง่ของปัจจัยพื้นฐานนะคะ
นะครับ ใช่มันแค่อีก50กว่าจุดนะซึ่งก็อยู่ที่เราอะเพราะฝรั่งเขาไม่ได้เกี่ยวข้องนะ
ค่ะ
เขาไม่ได้มีหุ้นอะไรแล้วนะฮะ
เราอาจจะ
ฟิวเจอร์ที่เขาลองมาเขาก็ปิดกันหมดแล้วนะฮะ
ค่ะเราอาจจะมีโอกาสเห็นหุ้นปรับฐานแรงๆอีกสักรอบไหมคะในระยะอันใกล้ๆนี้
ก็น่าจะแถว ผมว่าสิงหากันยานะ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเอาในช่วงระยะเดือนใกล้ๆนี้กันก่อนนะคะคุณนิพนธ์คะ
ก็ยังขึ้นอยู่นะฮะ
ยังขึ้นอยู่นะคะเซ็ตมองขึ้นอยู่ค่ะ
เราพูดถึงวันนี้เราอยู่ปัจจุบันเนี่ยยังขึ้นอยู่นะฮะยังไม่ได้มีสัญญาณอะไรว่าจะลงแรง
ค่ะ ค่ะอย่างนี้การกำหนดกลยุทธ์การลงทุนกันสักนิดนึงคนที่ถือหุ้นอยู่ก็ถือต่อเลยใช่ไหมคะ
นะครับ ก็ถ้ามันย่อลงมาก็ซื้อเราอยู่ที่ว่าเราเป็นนักลงทุนหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าเป็นนักลงทุนนะครับ ก็ยังถือต่ออยู่
ค่ะ
นะครับ
กลุ่มไหน
ส่วนถ้าเป็นนักเก็งกำไรอ๋อคงได้ทุกกลุ่มนะฮะทั้ง
ค่ะ
global play อันนี้เราต้องเลือกตัวหุ้นนะครับ
ค่ะ
ตัวที่เขาเล่นกันนะครับ global play หรือ
ค่ะ
domestic play เนี่ยก็ต้องเลือกนะฮะ
ค่ะ
อย่างถ้ากลุ่มสื่อสารก็ต้องหลีกเลี่ยง Advance DTAC พวกนี้นะครับที่มันมีข่าวเรื่องกันยังไม่ประมูล G 4G ใช่ไหมครับอันนี้เราก็หลีกเลี่ยงนะฮะ
ค่ะ รอความชัดเจนนิดนึงนะคะ
ใช่แล้วก็ไปเล่น True ซะอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ก็ต้องหลีกเลี่ยงไปจนกว่าข่าวมันจะชัดเจนนะฮะกล
กลุ่มแบงค์ล่ะคะกลุ่มุ่แบงค์
มแบงค์นี่มันก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าผมก็ยังไม่เห็นแรงขายออกมานะครับ
ค่ะ
กลุ่มแบงก์ก็ต้องรอนะครับกลุ่มแบงก์เป็นถ้ากลุ่มแบงก์ไม่ขึ้นนะเซ็ตไม่ขึ้นไปหรอกนะฮะเพราะฉะนั้นกลุ่มแบงก์ก็
ค่ะ
K-Bank ก็เด่นสุดนะฮะ KTB นะครับ
ค่ะ
ก็ลองลงมานะฮะ
ค่ะในกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์ล่ะคะดูเหมือนว่าช่วงนี้ก็เริ่มมีบางตัววิ่งแล้วเหมือนกันนะคะ
ก็ต้องดูแบบ UV นะฮะบางกอกแรนนะฮะที่มันมีข่าวพิเศษอะไรทำนองนี้นะครับ มันก็น่าสนใจนะครับ
ค่ะ กลุ่มเดินเรือล่ะคะ
คุณดูเรือเราก็ยังแนะนำ TTA นะครับในระดับถ้าระดับ
ค่ะ
20 บาทนะฮะไม่ต่ำกว่า 20 ก็ซื้อทั้งหมดนะฮะลงมาไม่มีวอลุ่มนะครับ
ค่ะ
เขาก็ต้องรอเหมือนกันนะครับผมว่าการเล่นจริงจังการขึ้นจริงจังของกลุ่มเดินเรือก็คงไม่ใช่ช่วงนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็หุ้นส่วนใหญ่ก็จะเหมือนกันขึ้นมาก็ขายนะครับ
ค่ะขายตามกรอบ
แล้วลงมาก็ซื้อนะครับคือเราพูดกับรายย่อยนะฮะ
ค่ะ
ส่วนรายใหญ่เขาก็ไม่ต้องไปบอกเขานะฮะเขารู้ว่าเขาต้องทำอะไรนะ
กลุ่มรับเหมา ค่ะรับเหมาก่อสร้างนะคะคุณนิพนธ์คะ
คุณรับเหมาก่อสร้างก็มันก็เป็นเรื่องยาวแล้ว
ค่ะ
นะครับเป็นเรื่องยาวแล้วคือมันมีพื้นฐานแล้วมันเป็นเรื่องที่ยาว ยาวแต่สไตล์การเล่นก็คือตรงนี้ก็ต้องรอนะครับกับประกาศโครงสร้างทั้งหมด นะครับว่ามันมีโครงการอะไรบ้างนะหลังจากนั้นก็จะมีโครงการนู้นมาประมูลโครงการนี้มาประมูลมันก็จะขึ้นของมันไปนะฮะเราดูการขึ้นของมันแล้วกันถ้ามันขึ้นแบบค่อยๆขึ้นไป
ค่ะ
sideway up รับข่าวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
กลุ่มรับเหมาก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่เด่นนะครับ
ค่ะถ้างั้น
เพราะมันมองเห็นพื้นฐานนะครับ
ค่ะก็คือในระยะยาวก็ยังถือได้อยู่นะคะ
มันยาวแล้วฮะ
ค่ะทีนี้ขออนุญาตมาตัวที่คุณนิพนธ์พูดถึงบ่อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวบ้านปูกับตัวของ
มันยาวนะฮะ
IVL กำหนดกลยุทธ์ให้นักลงทุนนิดนึงค่ะ
ก็เหมือนกันนะครับบ้านปูก็เราดูถ้าตราบใดนะฮะเรากำลังรอให้ราคาถ่านหินทำ new low นะฮะแต่มันก็เป็นสัญญาณ
ค่ะ
divergence นะครับเรารอให้ราคาถ่านหินมันบวกกลับก่อนนะฮะแต่ราคาบ้านปูเนี่ยเราดูที่28 บาท 28 บาทสลึงนะฮะถ้าหลุดก็ลงไปซื้อต่อช็อตหนึ่งที่27ประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ IVL กับ Jasmine ล่ะคะ
ส่วน IVL นะครับก็เป็นหุ้นที่กำลังเป็นทิศทางขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะ
27ซื้อ29ขายเลยนะครับ
ค่ะ
ช่องก็ประมาณสัก2 บาทเลยทำนองเนี้ย
น่าจะยืนได้แล้วนะคะ 27
อ๋อเป็นเขาเป็น uptrend แล้ว
ค่ะ
เป็น uptrend แล้วก็เป็น sideway up ขึ้นไปส่วนเมื่อกี้ถามแจ๊สใช่ไหมครับ
ค่ะ ตัวจัสมินค่ะใช่ค่ะ
แจ๊สจัสมินก็ดูอ่อนตัวนะครับ อ่อนตัวก็แถว8 บาทนะฮะ นะครับ
ค่ะ
ก็ซื้อนะครับก็คงต้องเป็น มีการก็คงจะต้อง sideway ขึ้นไปเราดูว่าวันไหนถ้าปิดสูงกว่า8.35 บาทนะครับ
ค่ะ
อันนั้นก็จะเป็นสัญญาณว่าจะขึ้นแล้วนะฮะแต่ตราบใดที่ยังไม่ปิดสูงกว่า8.35
ค่ะ
บาทก็ยัง sideway อยู่แบบนี้นะ
ค่ะสุดท้ายค่ะคุณนิพนธ์คะกำหนดกลยุทธ์ทิ้งท้ายอีกนิดนึงค่ะพอร์ตเก็งกำไรพอร์ตระยะยาวหุ้นที่ยังคงถือได้ค่ะ
ครับ คือถ้าเรามั่นใจว่าเรามั่นใจประเทศเรานะฮะ
ค่ะ
แล้วก็จะถือหุ้นยาวเนี่ยก็คือขอให้ยาวจริงๆนะครับยาวไปถึงกลางปีหน้าปลายปีหน้านะอันนี้จะได้ประโยชน์สูงสุดนะฮะ
ค่ะ
แต่ก็ต้องเลือกหุ้นในพอร์ตให้ดีนะครับ ส่วนถ้าใครเป็นนักเก็งกำไรนะครับก็ต้องว่าไป
ค่ะ
นะครับก็ต้องไปเรียนต้องมีวิชาทางเทคนิคนะครับ หรือการข่าวอะไรก็ว่าไปแล้วแต่จะเล่นแบบไหนนะฮะส่วนหุ้นตัวเล็กๆนะครับ ก็ระมัดระวังอย่าไปเล่นเยอะ นะครับเพราะถ้าเรา stop loss ไม่เป็นแล้วเวลาติดแล้วมันจะเสียหายนะครับอย่าทุ่มเข้าไปกับหุ้นตัวเล็กๆมากนะฮะ
ค่ะ ค่ะช่วงนี้ควรจะถือหุ้นกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตดีคะ
นะครับ เราถือไว้ประมาณ50 เกิน50
ค่ะ
50 60นะครับประมาณ 60% นะครับอีก 40เอาไว้ตอนที่มัน
ค่ะ
correction ใหญ่ๆนะฮะ
ค่ะ
อย่างเมื่อตอนบ่ายที่มันลงไปเยอะๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
อาจจะซื้อทูไปแล้วนะ
อืม
แล้วก็เอาไว้แบบนี้แล้วก็พอทูขึ้นมาแล้วก็ขายไปแล้วก็กลับมาถือเงินเหมือนเดิมอีกเห็นประโยชน์ของเงินก้อนที่เราถือไว้
ค่ะ ค่ะ
นะครับทูลงไปนะ9 บาท 10 ตังค์ใช่ไหมครับซื้อนะครับ
ค่ะ
ขึ้นมา9 บาท 60ก็ขายออกไปแล้วก็ถือเงินถือหุ้น60เหมือนเดิมเห็นไหมฮะ
อืม ค่ะเอ๊ะทรู
เงินก้อนนี้จะมีประโยชน์มากนะฮะ
ค่ะก็คือต้องจับจังหวะในการลงทุนหาโอกาสในการลงทุนเอ๊ะทรูมีโอกาสจะยืน10
ใช่ ใช่
บาทได้ไหมคะรอบนี้
อ๋อคงต้องขึ้นไปแล้วคงต้องลงก่อนนะฮะ
เพราะเห็นเบรกไม่ผ่าน ค่ะ
ตอนนี้ทูไม่มีความหมายในแง่ของเป็นการ trading การเล่นๆแต่ระยะยาวมันดีแล้ว
ค่ะ
นะครับเป็นจังหวะที่จะเข้าไปซื้อแค่นั้นเอง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะย้ำดัชนีนิดนึงนะคะภาพสัปดาห์นี้ในภาพมุมใหญ่หน่อยกับพรุ่งนี้เป็นยังไงบ้างคะแตกต่างกันไหมคะ
แนวรับแรก 1,460 แนวรับต่อไป
ค่ะ
1,445 นะฮะ
ค่ะ
ส่วนข้างบนก็ต้องดูว่าพรุ่งนี้ว่ายังไงนะฮะพรุ่งนี้ควรจะขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้
การขึ้นพรุ่งนี้ก็คือการเปิดคุณจะปิดคุณจะลบก่อน
ค่ะ
นะครับเปิดมาถ้าบวกก็ไม่ดี
ค่ะ
คุณจะเปิดลบแล้วก็ ปิดไฮ
ค่ะ
นะครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวตามต่อกับคุณนิพนธ์ในวันพรุ่งนี้ในรายการ Stop Loss ตอนเช้านะคะที่
พรุ่งนี้เช้านะ
Nation TV ด้วยวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณนิพนธ์มากๆเลยนะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์นะคะกรรมการผู้จัดการสายงาน QIQP จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าค่ะมองว่าดัชนีหุ้นไทยทรงตัวลงมาในระดับที่อยู่ในบริเวณแนวรับพอดีเลยนะคะ 1,460 จุดเป็นแนวรับนะคะและแนวรับถัดไปอยู่ที่ 1,445 จุดค่ะส่วนแนวต้านด้านบนเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้นะคะแต่ว่าในมุมมองคุณนิพนธ์มองว่าพรุ่งนี้อาจจะมีความเป็นไปได้ที่เซ็ตอาจจะต้องเปิดลงก่อนแล้วค่อยขึ้นต่อนะคะจะขึ้นหรือลงพรุ่งนี้รู้กันเลือกข้างแน่นอนนะคะว่าดัชนีหุ้นนั้นจะเป็นสัญญาณของการขึ้นต่อหรือว่ามีโอกาสปรับตัวลดลงแต่ในระยะภาพใหญ่ๆหน่อยนะคะมองว่าการฟื้นตัวของหลายๆปัจจัยนั้นอาจจะเป็นภาพที่ดันให้ดัชนีนั้นมีโอกาสที่จะขยับขึ้นไปที่ระดับ 1,500 ได้ซึ่งจริงๆแล้วดูเหมือนจะไกลนะคะแต่ถ้าดูจากอัพไซด์จากหน้ากระดาน 1,460 เนี่ยก็ประมาณสัก 40-50 จุดเท่านั้นนะคะการลงทุนช่วงนี้ถือหุ้น 50% ถือเงินสด 50% เล่นรอบ Selective Buy เป็นรายตัวนะคะแล้วก็กำหนดกลยุทธ์การลงทุนได้ในรายการ Stop Loss ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะช่วงเช้าบ่ายเย็นที่ Nation TV ได้ด้วยนะคะเราจะกำหนดกลยุทธ์ให้คุณผู้ชมพร้อมๆกันค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะขอให้นักลงทุนทุกท่านมีความสุขนะคะพักผ่อนและเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้มาติดตามรายการ Stop Loss ได้ด้วยเช่นกันนะคะและอีก1ชั่วโมงข้างหน้าเราจะขึ้นคลิปวิดีโอไว้ให้ที่ YouTube Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT หรือว่าจะเข้าไปคลิกไลค์ที่แฟนเพจ Stop Loss ก็ได้ด้วยเช่นกันเราจะขึ้นคลิปวิดีโอให้คุณผู้ชมนั้นติดตามย้อนหลังทำกันบ้านนะคะช่วงนี้ THANAWAN PANTHACHOT และทีมงานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ